สวัสดีค่ะ บนผืนแผ่นดินทองของไทยยังมีกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่ง ซึ่งสามารถสืบทอดความงดงามของวัฒนธรรมท้องถิ่น และรักษาวิถีชีวิตของตนเองไว้ได้อย่างน่าภาคภูมิใจ เรื่องราวของเขาจะน่าสนใจขนาดไหน เราพาไปสัมผัสชีวิตเขาใกล้ๆกันที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ไทยทรงดำเป็นชนเผ่าไทยกลุ่มหนึ่ง มีถิ่นฐานดั้งเดิมอยู่บริเวณดินแดน สิบสอง จุไทย หรือเวียดนามเหนือในปัจจุบัน คนไทยมักนิยมเรียกว่า ไทยทรงดำ ไทยดำ ไทยโซ่ง หรือลาวโซ่ง ชาวไทยทรงดำเนี่ยมีความหวงแหนในเอกลักษณ์ในวัฒนธรรมของตัวเองมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือว่าเป็นประเพณีที่น่าเคารพนับถือและยกย่องนะคะ คือเด็กรุ่นใหม่ไม่ว่าจะโตในประเทศไทยก็ยังคงรักษาประเพณีวัฒนธรรมของปู่ย่าตายายของบรรพบุรุษของเขาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ที่เป็นพื้นฐานอาหารการกินแล้วก็การแต่งกาย ภาษาพูดภาษาเขียน ซึ่งเขาก็ยังพูดได้เขียนได้และในประเพณีต่างๆ ก็ยังคงกลับมาแต่งกายในของไทยทรงดำนะคะ เช่นการแต่งงานการเกิดไม่ว่าจะเป็นประเพณีอะไรที่โดดเด่นเนี่ยเขาก็ยังคงรักษาไว้เขารักชาติพันธุ์ของเขาเองค่ะ
อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของชาวไทยทรงดำที่สะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นนั่นก็คือวัฒนธรรมการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีสีดำหรือสีครามเข้มค่ะ การแต่งกายด้วยเสื้อผ้าและเครื่องประดับของชาวไทยทรงดำจะแตกต่างกันไปตามอายุและกาลเทศะ เช่น ชุดนี้เป็นชุดเดินทางออกจากบ้าน ชุดในชีวิตประจำวัน และชุดแต่งงานที่มีสีดำ แต่จะกลับสีสันลวดลายด้านในออกมาใส่ก็ต่อเมื่อเสียชีวิตแล้วค่ะ การละเล่นด้วยการโยนลูกช่วงหรือภาษาไทยทรงดำเรียกว่าตอดกร เดิมเป็นการละเล่นเพื่อหาคู่ของหนุ่มสาวชาวไทยทรงดำค่ะ การละเล่นโยนลูกช่วงจะมีขึ้นในเดือนเมษายนของทุกปี ซึ่งหนุ่มต่างถิ่นจะโยนลูกช่วงให้สาวเขาย้อย เมื่อโยนเสร็จจะพูดคุยทักทายกัน จนบางคู่ได้พบรักจนถึงขั้นแต่งงานก็มีค่ะ นี่คือเฮือนหรือเรือนไทยดำมีลักษณะเด่นที่หลังคารูปทรงคล้ายกระดองเต่าค่ะ เรือนไทยดำมุงด้วยหญ้าคา ยาวคลุมลงมาแทนฝาบ้าน ตัวเรือนยกใต้ถุนสูง ยอดจั่ว ประดับด้วยไม้ คล้ายเขาควายไขว้กัน เรียกว่าขอกุด บนเรือนมีห้องบูชาผีเรือน เรียกว่ากล้อหอง สำหรับเชิญวิญญาณบรรพบุรุษมาอยู่อาศัยในบ้าน เดินทางมาสัมผัสวิถีชีวิตชมการละเล่นพื้นบ้าน พักแรมแบบเรือนทรง และร่วมชื่นชมวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทยทรงดำ ถึงแม้จะเป็นกลุ่มชนเล็กๆ แต่ก็มากไปด้วยเสน่ห์ที่งดงาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย